เขาบอกว่า ไปเก็บสมุนไพรผมก็แปลกใจที่สวนผมมีสมุนไพรอะไร ไม่ได้ปลูกสมุนไพรอะไรสักอย่างเลยแก้ปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดเข่า ผมก็ตามลงมาดูครับว่าพี่เขาขุดเห็นไหมเป็นหญ้าไมยราบนะครับเนี่ย พี่ขุดอย่างเนี้ย
มันเป็นยาหยัง
หญ้านะเนี่ย
ขุดยาสมุนไพรแก้เจ็บหลังเจ็บแอวปวดหัวเข่า
เจ็บหลังเจ็บเอว ปวด
ถ้ากินต้มกินอันนี้หายเจ็บหลังเจ็บแอวตื่นมาเมื่อเช้าก็ ลุกสบายหลีหน่อยเอาต้มหมดนี่นะใส่ด้วยใบเตย
ต้มหมดนี่กะ ใบเตย
ใบเตยแล้วก็หญ้านี่ต้มด้วยกันแล้วก็กิน
ไมยราบใบเตยน่าใส่แหมก่อ
จะไคร้
ตะไคร้
จะไคร้ชอบสองต้น
ตะไคร้2ต้นหญ้านี่7ต้นตะไคร้2ต้นใบเตย
ใบเตยต้นเดียว
มันหายได้กะพี่
หายเจ้าปวดหัวเข่ามาปวดแล้ว
มาปวดแล้วกะ
หน้าอกเจ็บก็หายเป็นหน้าอกเจ็บเป็นนมเจ็บ
แต่มันเป็นสมุนไพรนะเนาะเห็นใน
มาทำตาม
เน็ตนะกะต้นนี้หญ้านี่7ต้นตะไคร้
จ้ะ แล้วก็จะไคร้สองต้น
2
แล้วก็ใบเตยต้นเดียว
ใบเตยต้นเดียวไปล้างดีๆเนาะ